Fred kommer om lidt.
ตกเก้าอี้ ลุงบอกว่าจะเรียกรถมาให้นะ
Nå. Du tror, du er cirkus, eller hvad?
แกบอกว่าเป็นตัวตลก ปัญหาก็คือแกจะให้เราออกจากงาน ปัญหาแกอยากให้เราออกจากงาน แกไม่อยากให้เราทำงานแล้ว แต่ภาระเราก็ยังมีค่ะพี่น้อง เราต้องสู้ เราต้องมีพ่อแม่พี่น้องที่จะคอยดูแลค่ะพี่น้อง ห่วงตัวเราไม่ห่วงห่วงคนทางบ้านค่ะ อืมหอมมากเลยอ่ะ ไปพี่น้องไปกินกัน น่าทานไหมคะ ไปทานกันค่ะ มันฝรั่ง อันนี้เป็นมะเขือเทศย่างนะคะเนาะ ไปทานกันค่ะพี่น้อง อันนี้เนาะ Vi har store paraply, men du vil ikke.
Mm.
Er det ikke gode kartofler?
Nå, hvorfor er jeg så gammel?
<laughs> ก็มี ฝรั่งเป็นบ้า ฝรั่งเป็นบ้าพี่น้อง
Nå, det er du eller?
เอาไหมฟิช
Nå.
ขโมยกินปลาฝรั่ง ไปกูโอ้ปลาอร่อยอร่อยอืม อร่อยค่ะ อืม vi harซีบอมส์ เนี่ยดอกไม้เพิ่งปลูกเมื่อวานนี้นะคะเนาะสโกนสโกนไหม
Mm.
Du siger til din YouTube, det der skål. อืม มาค่ะพี่น้องกินด้วยกัน มาม่าเกาหลี เส้นอูด้งแห้งอร่อย นี่ค่ะ โอ้
Aha. Nå jo.
ไม่หวานอืม อืม อร่อย อร่อยไหม อร่อยเนาะ
Mm.
ไข่ต้มกันเผ็ด กินหนังกินปลา ขโมยกินปลาพ่อใหญ่ อร่อยไหม
Mm.
สองคนสองเมนูแหละพี่น้องง่ายๆค่ะกิน พ่อใหญ่แกชอบกิน ดูอสปีสมานุเดือนนี้ Har du ikke sige bomber, jeg har købt godt?
Ja.
Er det kønt?
Ja.
tyve kroner.
Ja.
Det er billigt. Jeg køber i Andy. Er det billigt nok, eller?
Ja.
ปลาอะไร Hvad med den der fire, hvornår du fire uge, seksogtyve, niogtyve?
Seksogtyve, syvogtyve, otteogtyve, niogtyve.
Oh my god. Vi skal have fire uger.
Ja.
Åh. Juli måned jo.
Ja. Jeg er heldig.
Det er så meget henne jo. Men jeg ved ikke. Jeg vil gerne.
Jeg skal kun arbejde uge tredive, så er jeg færdig.
Ej ja. Du arbejder kun i en måned, så er det slut nu.
Ja. Så gider jeg ikke mere.
คุยกันเรื่องเดือนสิงหาเดือนกรกฎาลุงแกหยุดทั้งหมดหวังเฟี้ยวหัวบอก สี่ เดือนหนึ่งเต็มๆค่ะแล้วก็ อาทิตย์สุดท้าย สิ้นเดือน สิ้นเดือนกรกฎา วันวันที่หนึ่งแกหยุดทำงานเลยค่ะไม่ได้ทำงานแล้วหยุด stop ไม่ได้ทำงานหยุด ก็ หยุดเลยค่ะ งานเขาสบายเนาะไม่ต้องหยุด ไม่ทำงานอีกแล้วค่ะ ก็ดูสลาเบแล้วพักผ่อนละ
Mm.
อาบน้ำนอนละ <laughs> พ่อใหญ่สบายไปแล้ว ไม่ทำงานแล้วบอกสบายไปเลยอาบน้ำนอนที่นี้จะไปแกไปเมืองไทยอาทิตย์ละ ปีละสองครั้งแหละไทยแลนด์ชู่กลางอมอมอละ
Mm.
อืม หาดูเพลง
Mm. Masser.
<laughs> ถามลุงว่ามีเงินไหมบอกแกบอกเยอะแยะแกพูดเล่นค่ะเนาะ ปัญหาก็คือแกจะให้เราออกจากงาน ปัญหาแกอยากให้เราออกจากงานแกไม่อยากให้เราทำงานแล้ว แต่ภาระเราก็ยังมีค่ะพี่น้อง เราต้องสู้ เราต้องมีพ่อแม่พี่น้อง ที่จะคอยดูแลค่ะพี่น้อง ห่วงตัวเราไม่ห่วงห่วงคนทางบ้านค่ะ นี่แหละค่ะชีวิต ชีวิตเมืองนอกเป็นอย่างนี้ค่ะ ถ้าวันไหนหยุดงานพร้อมกันก็ได้นั่งมากินข้าว ส่วนมากจะไม่ค่อยได้หยุดงาน เอา
Nå, hvor mange jeg skal have.
<laughs>
Jeg skal jeg kirsebær.
แกบอกว่าจะเอา จะเอาส้มมาให้ฉันกี่ส้มกี่อัน ไข่ต้มกับมาม่าเกาหลีนี่เข้ากันค่ะพี่น้อง อร่อย ยายคิดก็บอกมังค่ะ ไปดูซิว่ากี่องศาพี่น้อง
Atten.
อ๋อแอดเดนกา สิบ น้องสิบแปด ลุงบอกว่าเป็นเซียคุสเหรอ Vil det smage det der
Nej,
cheat?
nej,
Nej.
nej,
Hvad siger Magnus?
nej.
Han kommer ikke.
Kom på lørdag.
Ah, hvornår?
Klokken otte. Mm.
Så mor skal
De skal være på Mads skole klokken ni.
han skal lave nogen, eller hvad? De skal, de skal lave nogen for barn.
Ja. Ja. Andre voksne.
Hva? Barn og voksen?
Ja.
Ah.
Til at lave aktivitet sammen.
Det er okay.
Lørdag og søndag. Så jeg siger, at han sover hos os.
Selvfølgelig.
Og kan aflevere
Nej,
tilbage igen. Og
jeg giver ikke, mand.
han giver ikke. Jeg siger farvel, mor. Hej, hej.
Du tror, han lige gør med mor?
Ja.
Hva?
Ja.
Kartofler. Nu jeg spiser kun kartofler. Jeg, jeg, jeg spiser færdig hver dag, så jeg går tur hver dag nu.
Mm.
Vi går langt væk hver dag. Men vi går. Hva?
Nej, jeg skal blive.
Hvornår?
Nå, der.
Vi arbejder hvornår? Eftermiddag.
<clears throat> Nå.
Du arbejder om aftenen.
Ja, i morgen, ja. Mm.
Kom hvad? Eat.
Måske først klokken tre. Okay, jeg kan være til klokken to om natten.
Hvad du maskinen.
Ja, det er en natflyver måske.
คุยกันเรื่องงาน ค่ะพี่น้องพ่อพรุ่งนี้
Jeg kan ikke. Jeg kan ikke komme tidligt.
พรุ่งนี้แกจะเข้า
Jeg skal undersøge i morgen.
บ่าย บ่ายสาม แกจะเข้าบ่ายสามเลิกตีสองเพราะว่าเขามีเครื่องบินบินตอนดึก ค่ะก็เลยคุยกันค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะกินข้าวถามเรื่องคุยแต่เรื่องงานเรื่องการกัน อยู่มาสิบแปดปีก็อย่างนี้แหละพี่น้อง สิบแปดปีก็คุยเท่าไหร่ปีก็คุยกันอยู่อย่างนี้แหละค่ะจ้องแจ้งจ้องแจ้งสองตายายเนาะ
Kom.
โอเคแล้วพี่น้องไปแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะบ๊ายบายหน่อย Du skal vinke <laughs> พ่อใหญ่
Hej hej.
บายหายฝรั่ง <laughs> Du så at jeg falder ned, jeg skal på det YouTube.
Ja, okay.
<laughs>